ค่ะกับข้าวบ้านกิ้งวันนี้ค่ะวันนี้เราทำขนมหวานกันนะคะพอดีว่าเมื่อคืนนี้ได้ทุเรียนมาจากเมืองจันทร์นะคะพี่สาวแวะเอามาให้ค่ะก็เลยอยากทำข้าวเหนียวทุเรียนทานนะคะพอดีว่าทุเรียนที่ได้มาเนี่ยมันค่อนข้างจะเลยกำลังกินไปแล้วนะคะก็ต้องเอามาทำข้าวเหนียวทุเรียนค่ะนะคะดูสิคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะอันดับแรกที่ขาดไม่ได้เลยค่ะทุเรียนนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นทุเรียนแบบที่มันหักไม่ห่ามนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะก็จะเป็นกะทินะคะ บ้านกิ้งเลือกใช้กะทิกล่องนะคะซึ่งมันก็สะดวกดีค่ะนะคะแล้วก็มีความสะอาดนะคะเนื่องจากเขาพาสเจอไรซ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สูตรของเราวันนี้จะเป็นกะทิสดนะคะ แล้วก็จะได้ เครื่องปรุงอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นน้ำตาลทรายค่ะนะคะน้ำตาลทรายจะให้รสชาติหวานแหลมนะคะ แล้วก็ ต้องใช้น้ำตาลมะพร้าวด้วยนะคะส่วนน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความหวานนุ่มนะคะแล้วก็มีความหอมด้วยนะคะต้องใช้2ตัวนี้ตัดกันค่ะนี่คือเคล็ดลับเลยค่ะ นะคะและที่สำคัญค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะก็ต้องมีการตัดเกลือไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ที่เราจะต้องเตรียมนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มูนข้าวเหนียวเองเราก็สั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะคือต้องใช้ข้าวเหนียวมูนวันนี้ค่ะกับข้าวบ้านกิ้งเลือกใช้ของข้าวเหนียวมะม่วงนะคะของร้านมูลละมุนนะคะร้านนี้จะอยู่ตรงวัตกรรมนะคะเฉลิมพระเกียรติร9 22ค่ะนะคะวันนี้เขาก็จัด ข้าวเหนียวมาให้นะคะทั้งหมด3สีมีอัญชันแล้วก็มี ใบเตยค่ะแล้วก็จะมีข้าวเหนียวมูนปกตินะคะก็ทำให้สีสันน่ารับประทานมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำอันนี้ต้องขออนุญาตนะคะว่า กับข้าวบ้านกิ้งได้รับสูตรพิเศษจากคุณทิพย์จันเทศนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท TTC น้ำดื่มสยามค่ะท่านเคยทำให้กับพวกเราชิมนะคะซึ่ง สูตรนี้อร่อยมากนะคะเป็นสูตรที่ใช้กะทิสดโดยที่ไม่ตั้งไฟนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าข้าวเหนียวทุเรียน ทำยังไงกันค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เขย่า กะทิให้เข้ากันก่อนเนาะ แล้วก็จะเริ่มใส่กะทิไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ กะทิอันนี้นะคะเขาก็มีการพาสเจอร์ไรซ์มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในเรื่องของความสะอาดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไปก็ได้นะคะ ค่อยๆใส่นะคะ เรื่องของรสชาติค่ะ จะบอกว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยรสชาติมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราต้องมาใส่สูตรว่าจะต้องใส่กี่ช้อนกี่อะไรอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยพอบางบ้านไปทำแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของรสชาตินะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ในเรื่องของการชิมมากกว่าค่ะนะคะ หลักในการทำกับข้าวบ้านกิ้งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการกะปริมาณแล้วก็ใช้วิธีการชิมค่ะนะคะ เวลาที่เราไปทานที่ไหนอะไรที่ไหนเนี่ยเราก็จะคอยดูว่าเขาใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็ จะเอามาทำลองทำดูนะคะ พอเราใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ คนให้ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ ตัวน้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่กะลงไปก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ให้เขาสีเสียงนะคะ เสียงแก๊บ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 ให้มันหายไปนะคะ ค่อยๆคนนะคะ บางสูตรค่ะ เขาก็จะเอาไปตั้งไฟนะคะ แต่ว่า สูตรของกับข้าวบ้านกิ้งเองเนี่ย อย่างที่เรียนค่ะว่าเราเอามาจาก คุณทิพย์จันเทศนะคะ คุณทิพย์เป็นคนที่ทำกับข้าวทำขนมได้อร่อยมากค่ะ เวลาทำทีไรนะคะ ก็จะยอมอ้วนค่ะ ท่านจะทำแล้วก็ทำใส่บาตรนะคะ ทำถวายพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นลูกศิษย์นะคะ ทานตัวกลมเลยนะคะ ในสูตรนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเริ่มใส่เกลือลงไปนะคะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนเรื่อยๆนะคะ คนให้เข้ากัน เราก็ต้องชิมค่ะ เราลองชิมดูนะคะ ให้รสชาติมันออกมามีความหวานแล้วก็ความเค็มนะคะ หอมมากเลยค่ะ ตัวน้ำกะทินะคะ ทีนี้เรารู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยหวานหอมเท่าไหร่เราก็จะเติม ตัวน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกสักหน่อยหนึ่ง นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ต้องให้รสออกหวานนำค่ะ ยังไงต้องยอมอ้วนนะคะ เมนูนี้นะคะ จะทานแบบ ให้ healthy ใส่น้ำตาลน้อยมันก็ไม่อร่อย ไหนๆจะทานทั้งทีแล้วค่ะ เอาให้มันสุดๆไปเลยนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ แล้วเมื่อกี้รู้สึกว่ารสชาติมันยังจางๆอยู่ค่ะ มันยังไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่นะคะ ก็เติมเกลือเข้าไปค่ะ ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆในการทำกับข้าวนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆเติมค่ะนะคะ ถ้าเราใส่อะไรลงไปเยอะๆแล้วเราก็จะแก้ไขปัญหามันยากนะคะ พอเวลามันหวานมากเนี่ย มันก็ต้องเติมกะทิ มันก็เติมไปเติมมานะคะ มันก็จะทำให้เราทำในปริมาณค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ถ้าอร่อยก็โอเคโชคดีไปนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆมาทานกันเยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้ามันไม่อร่อยขึ้นมาก็ เสียดายเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองชิมอีกทีนึงนะคะ รสมันแจ่มขึ้นมาแล้วค่ะ นะคะ แต่จริงๆเรื่องของเกลือขาดไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้มีความรู้สึกว่าใส่ไปน้อยนะคะ เติมอีกหน่อยค่ะ นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ความหอมของกะทิกล่องนะคะ มันก็จะหอมแบบ เหมือนทานนมอะนะคะ เหมือนทานนม วันนี้เราทำอยู่หน้าบ้านเนาะ มันก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรแทรกมาด้วยนะคะ ด้วยความที่ครัวบ้านกิ้งมันไม่ได้ครัวใหญ่มากมาย เราก็เลยมาทำกันในสวนนะคะ บรรยากาศสบายๆธรรมชาตินะคะ อ๋อ ยังมีน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวที่ยังไม่ละลาย เดี๋ยวเรา ทำให้มันละลายกว่านี้อีกหน่อย โอเค อ่ะ ชิมอีกทีค่ะ ชิมเรื่อยๆค่ะ ทำอาหารนะคะ เราก็ต้องชิมให้มัน รสชาติถูกปากถูกใจเรา เราถึงจะหยุดปรุงนะคะ ไม่มีใครว่าอะไรค่ะ เราก็ปรุงของเราไปเรื่อยๆค่ะ จะใช้เวลาหน่อยก็ช่างมันนะคะ อร่อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ตัว ทุเรียนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้มาเยอะแยะเลย แล้วก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไป โอเค โอ้ สวรรค์ของคนรักทุเรียนจริงๆค่ะ นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนให้น้ำกะทิกับทุเรียนเข้ากันดีนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่จานกันนะคะ น้ำกะทิ ทุเรียนนะคะ กับข้าวบ้านกิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ ดูสิคะ น่าทานไหมเอ่ย เอาน้ำราดนะคะ ยอมอ้วนกันไหมคะ แบบนี้ก็ต้องยอมนะคะ ไม่ยอมก็ต้องยอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวกะทิทุเรียนนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับใครที่ลองทำตามสูตรนี้ดูนะคะ ก็ สามารถทำแล้วก็ทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้ทานตอนนี้หรือว่าไม่มั่นใจตัวกะทิกล่องนะคะ ก็ให้เอาตัวกะทิเนี่ยค่ะ เข้าไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็คนเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนะคะ จนกระทั่งเขาเดือดนะคะ ก็ถึงได้เก็บเอาไว้ได้นะคะ เข้าตู้เย็นไว้ทานตอนเย็นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูค่ะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนของเราเป็นรสชาติเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ขออนุญาตชิม ตัวน้ำซุปก่อน สามีบอกว่าน้ำซุปซุปอะไรน้ำกะทิ น้ำกะทิค่ะ อร่อยนะคะ มีความหอมมันของกะทินะคะ แล้วก็มีความหอมละมุนนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะชิมข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวจากร้านมูลมุนนะคะ น้องคนขายน่ารักค่ะ ก็เลย รีวิวให้ด้วยค่ะ นะคะ ทุเรียนย้อยๆค่ะ คือดีอ่ะ ความสุขของการทำอาหารนะมันอยู่ตรงนี้ที่สุด ทำให้อร่อยแล้วก็มานั่งกินสบายๆแบบนี้นะคะ อร่อยอ่ะ บอกเลยนะคะ สูตรคุณทิพย์นี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งปันกัน ลองดูนะคะ กะทิสดอร่อยนะคะ ไม่ต้องไปตั้งไฟ วิธีการทำนะคะ ไม่ต้องชั่งไม่ต้องตวงค่ะ ใช้วิธีชิมเอาค่ะ ชิมที่เราชอบค่ะนะคะ ต่อให้เราชั่งตวงไปนะคะ จากสูตรนู้นสูตรนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยวัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ย ความอร่อยของมันความเค็มหวาน หรือกลิ่นอะไรของแต่ละยี่ห้อหรือว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างกะปิเนี่ยค่ะ ใช้กะปิ ยี่ห้อเดียวกันก็จริงในล็อตนั้นในล็อตแบบนี้รสชาติอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกอัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้วิธีการรู้ค่ะรู้ให้รู้ว่า อาหารเนี่ยใส่อะไรบ้าง แล้วรสชาติที่เราชอบเนี่ยเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นเราใส่ไปเรื่อยๆ ชิมไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะนะคะ ไม่ได้มีใครมากดดัน ไม่ใช่รายการ MasterChef ประเทศไทยที่ต้องทำให้เสร็จภายใน1ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องมีแรงกดดันจากคณะกรรมการนะคะ เราทำด้วยตัวเราเอง ทำแบบมีความสุขแล้วก็ แบบนี้แหละค่ะ อร่อยสุดๆนะคะ กับข้าวบ้านกิ้งนะคะ EP วันนี้นะคะ ขอจบด้วยข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะคะ เดี๋ยวมาชม EP ต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรอร่อยๆนะคะ มาให้ ลองไปฝึกทำกันนะคะ ลองดูค่ะ EP นี้นะคะ ขอไปอ้วน ขอไปชิมให้หมดถ้วยก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับกิ้งด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ